นี่ก็เป็นต้นรางจืดนะครับ ที่ปลูกไว้ที่บ้านอันนี้ดอกกำลังออก สวยงามใบกำลังงามเลยนะครับ รางจืด อันนี้ก็มีสรรพคุณถอนพิษทุกอย่างไม่ว่าจะพิษยาฆ่าแมลง นะพิษสารเคมี หรือพิษสัตว์กัดต่อย นะครับ อันนี้เราใช้ได้ผลดีมากก็เป็นสมุนไพรที่ควรที่จะปลูกไว้ประจำบ้านนะครับ มีประโยชน์มาก แม้แต่หมาโดนยาสั่งอาหารเป็นพิษ นะครับ หรือ โดนวางยาก็สามารถที่จะใช้ใบรางจืดสัก ขนาดใบนะเต็มที่โตขนาดเต็มที่ใบ นะขนาดใหญ่กลางๆเนี่ยนะครับ ก็ตำคั้นกับน้ำซาวข้าว แล้วก็กรอกกินก็จะช่วยถอนพิษได้อย่างรวดเร็ว นะครับ เดี๋ยวนี้เราก็ ใช้ใบเนี่ยนะครับมาตากแห้งทำเป็นชา เป็นสมุนไพร ช่วยลดน้ำตาลในเลือดหรือรักษาเบาหวานได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นคุณประโยชน์ของ ว่านรางจืดชนิดเถานะฮะดอกสีม่วงสวยงาม และนอกจากนี้ก็ยังเอา ใบนี้มาแช่ ล้างผักล้างปลาที่มีการแช่สารฟอร์มาลีนหรือสารเคมีนะครับ ก็ช่วย ในการล้างพิษที่ออกจากอาหารได้นะครับ